สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่บ่อนเก่าพี่น้อง มาอยู่เข้าการคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเฝ้าคนเจ็บอีกพี่น้อง เข้าการ ยามสุขศาลาคือเก่าพี่น้อง อากาศก็สิเย็นๆ ลงแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หนาวลง หนาวลง จักมื้อใดสิสุด จักมื้อใดมันสิหมดหนาว เมื่อย หนาวอยู่ยากพี่น้อง มายามคือเก่า ติดเวร ติดเวรติดกรรมคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งถ่าอยู่นี่แหละ ยามคนเจ็บมา เล่นโทรศัพท์ถ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> น่ะ คนเจ็บกำลังมา ถ่าเบิ่งคนเจ็บอีกพี่น้องเอ้ย ไข้บ่หรือเป็นหยังอีกแหละ กำลังขี่รถเข้ามา และถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง กดติดตามปะไว้ก็ได้ เห็นคลิปบ่อยากเบิ่งก็อย่า ตอนนี้ต้องการคนติดตามซะก่อนพี่น้อง ขอคนละหนึ่งซับพี่น้อง กดให้แหน่ ติดตาม เขียนทางข้างตัวแดงๆ นะพี่น้องเอ้ย กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจทุกคนเด้อ ที่เข้ามาติดตามและเข้ามากดติดตามให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สิไปเบิ่งคนเจ็บซะก่อนพี่น้องเอ้ย คนเจ็บเข้ามาแล้ว ถ้ากวดคนเจ็บก่อนบัดนี้พี่น้อง ขอขอบใจที่เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สิกวดคนเจ็บก่อนบัดนี้ มันเข็มหนึ่งคือว่า แม่นแหละ
เข็มหนึ่ง
เออ เอามาไว้แหละ อ่ะ บ่ได้ไข้ติตอนนี้นะ
บ่ เออ
แป๊บนึง
มื้อนี้แหละเพิ่นสิเจ็บ
เออ เจ็บแต่ว่าอัน ถ้าสักเข็มเดียวน่ะมันสิบ่นะปานใด ตะกี้น่ะยาตัวนี้มันสิ
ยาก็บ่ได้เอามาซ้ำบ่จัก
แล้วไข้มา
ยาลดไข้
ปกติคันมาสักสองเข็มแล้วมันสิไข้ มันมียาตัวนี้แน่ บัดนี้ยาตัวนี้มันมีสามเข็มแล้วเอาไว้สักอำลังหมู่เลย บางเทื่อมันก็บ่ไข้ เพราะมันบาดเดียว เอาสำลีก่อนนะ นวดมา ສາມເຂັມລວດມັນກໍໜັກເນາະ ເດັກນ້ອຍນະ. <laughs> ບໍ່ໄຂ້ມັນກໍຊິໄຂ້ແລ້ວກັນສາມເຂັມແມ່ນ.
ຊັກຢູ່ປາກຊ່ອງມາໄຂ້
ເອີ ໄຂ້ ເພາະມັນມີມັນຢາຕົວນີ້ໄຂ້ ແຕ່ວ່າເຮົາສັກເຂັມດຽວມັນຊິບໍ່ໄຂ້. ບາງທີເຫັນລູກຂ້ອຍແລ້ວວ່າ ສັກເຂັມດຽວນະ ຕະກີ້ສັກຄູ່ໆນະໄຂ້ຕະຫຼອດ.
ວ່າສັກ ຈັກເດືອນອີກບັດນີ້ມັນສັກ
9 ເດືອນບັດນີ້ ເອີ ອີກ 6 ເດືອນ 6 ເດືອນແລ້ວມາຢອດວິຕາມິນນະ. ເອີ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ຈັບໄວ້. ເອີ
ມາຈັບ
ແລ້ວ
ຈັບດູ ອ້າວ ນະ ອັນນີ້ນະ.
ຕູ້ ເຮົານັດຫົກ ເຮົານັດອັນດຽວນີ້ນະ. ຕູ້ມາໃສ່ໄດ້ແລ້ວ ອັນນີ້ມັນນັດ ເລືອດນັດ ເລືອດອອກກະຢ່າ ເຮົາຢ່າມັນຂຶ້ນເລືອດອອກໄດ້. ເອີ ເອົາຫົວສູງເຕັງໄວ້.
ເອົາລູກ ເອົາ
ຕື່ນເນາະ ໝໍຫຼັບຢູ່ເລີຍ.
ຕື່ນແລ້ວ.
ມັນເຈັບຢູ່
ເດືອນ 9
ເຈັບແລ້ວ ຂາວ ຂາວ ບໍ່ ບໍ່
ຍັງຄຽດຢູ່.
12 ເດືອນເຮົາກໍໄດ້ 3 ເດືອນປາຍເດ້ເນາະ.
ຮະ?
ເດືອນນີ້ 3 ເດືອນປາຍບໍ່?
ສີ່
ສີ່ບໍ່? ວັນທີ 2 ເດືອນ 9 ໄດ້ເກີດນະ. 9 10 11 12 ເດືອນ 1 ວັນທີເທົ່າໃດແລ້ວມື້ນີ້?
ວັນທີ 4.
ເອີ ວັນທີ 4 ເນາະ. ກາຍແລ້ວແມ່ນລະ 4 ເດືອນ.
ທີ 4 ທີ 5 ແລ້ວມື້ນີ້.
ທີ 5 ບໍ່ຫາຫຼາຍບໍ່ເດີ 4 5 ນີ້ເດືອນ 2 6
4 ເດືອນ 3 ມື້.
ເປັນເດືອນອັນ 6 ເດືອນມັນຖືກບໍ່?
ມັນ 10 ນັບ 1 ແລ້ວເດ້.
ເອີ ແມ່ນ
10 ນັບ 1 11 ນັບ 2 12 ນັບ 3.
ອ່ະລູກ ອ່ະ ອ່ະ ອ່ະ.
4 ເດືອນ 1 5 ເດືອນ 2 6 ເດືອນ 3 ໂອ້ ເດືອນ 3 ພຸ້ນລະ. ວັນທີ ເບິ່ງເຮົາເບິ່ງ ອ່ະ ເອົາໄວ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເມື່ອໃດເອົາຢາອັນພາລານ້ຳໃຫ້ກິນນະ ຢ້ານລົດໄຂ້ເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຢ້ານຄີງມັນໄຂ້ຂຶ້ນຕອນ 11 12 ໂມງແຫຼະ. ຄັນມັນຊິໄຂ້ ໂອເຄ.
ອີພໍ່ເຮັດ
ຫາຍແລ້ວ.
ອີພໍ່ໃຫ້ ອີພໍ່ເຮັດບໍ່?
ແຕ່ສີດຜູ້ເຖົ້າກໍຍັງເຈັບເນາະ. ຜູ້ນ້ອຍມັນແຮ່ງເຈັບແລ້ວເວີຍ. ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຄົບ 6 ເດືອນແລ້ວຈັ່ງມາເນາະ.
ເອີ 6 ເດືອນແລ້ວຈັ່ງມາຢອດ. ເອີ.
ບໍ່ເຈັບ ບໍ່ເຈັບ ບໍ່ເຈັບ.
สักยาเด็กน้อยพี่น้อง เพิ่นมาฉีดยา การวัคซีนเด็กน้อย มื้อนี้วันคาน เฮานัดมาฉีดยา เพิ่นเมือแล้วตอนนี้